เดินเล่นดีกว่า เดินเล่นเดินเล่น เดินเล่น อ้าแวมไพร์หนีหนีหนี หนีหนีแวมไพร์ หนีหนีไม่งั้นเราโดนกัดแน่เลย หนีหนีหนี หนี แวมไพร์ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่นี่เองเหรออ้า หนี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 แวมไพร์ไล่กัดไม่นะไม่นะ ไม่นะโดนแวมไพร์ไล่ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่นี่เองเหรอ ไม่ ไม่ได้การละเราต้องหนีไม่งั้นไม่งั้นเราเป็นเหยื่อของแวมไพร์แน่ เราต้องหนี เอิม เอิม จะซ่อนตรงไหนได้บ้างนะฮะช่วยละซ่อนตรงนี้แล้วกัน ซ่อนตรงนี้แหละหวังว่าแวมไพร์จะไม่เห็นนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ โอ๊ะไม่เจอ อยู่ไหนนะ ถ้างั้นเราไปหาที่อื่นก็ได้ แถวนี้ไม่มี